เสียงคนกาแฟนะคะ ชงกาแฟนางบีนะคะ หอมอร่อยอีกแล้วนะคะ ใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ ไม่ชอบกาแฟนะคะ ก็จะมีโกโก้นะคะ โกโก้นางบีช่วยคุมหิวนะคะ และก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินหวานนะคะ สามารถชงร้อนชงเย็นได้เลยนะคะ เห็นไหมนะคะ อันนี้คือจะเป็นกาแฟรสคาปูชิโน่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโกโก้นะคะ โกโก้ชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ ใครที่ไม่ชอบดื่มกาแฟนะคะ ก็มาสั่งโกโก้ได้นะคะ โกโก้ราคา 290 บาท สามารถชงได้ 1-2 ซองนะคะ ไม่ว่าจะชงร้อนหรือชงเย็นนะคะ ทานยังไงนะคะ โกโก้ไม่มีการสูตรตายตัวนะคะ ลูกค้าสามารถฉีกซองนะคะ ใส่น้ำเย็นๆนะคะ เชคเข้าไปนะคะ ดื่มในยามบ่ายนะคะ แต่ถ้าชอบอุ่นๆนะคะ ก็ดื่มในยามเช้าได้นะคะ เป็นโกโก้ร้อนนะคะ แต่ว่าส่วนตัวครูยุ้ยชอบโกโก้เย็นซะมากกว่านะคะ แบบบ่ายๆชื่นใจมากๆนะคะ และโกโก้นะคะ คือบอกได้เลยว่าระบบขับถ่ายดีมากเลยนะคะ ส่วนตัวตัวเองกินแล้วคือแบบว่าจากที่ว่าท้องผูกท้องเฟ้อนะคะ คือไม่ค่อยถ่ายนะคะ กินโกโก้เข้าไปคือระบบขับถ่ายดีมากนะคะ มีส่วนผสมสารสกัดค่อนข้างเยอะนิดนึงมากฝ่ากาแฟนะคะ คุณสมบัตินะคะ การคุมหิวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนผสมที่จะแตกต่าง ฉะนั้นโกโก้จะแพงฝ่ามากฝ่ากาแฟนะคะ กาแฟจะอยู่ที่ราคา 250 บาทนะคะ ใครสนใจก็สอบถามกันมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ